สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกะจะพาพี่น้องนะครับมา รื้อบ่อปลานะครับ เพื่อที่จะ เฮ็ดใหม่นะครับ renovate ใหม่นะครับ ตัวนี้จะเฮ็ดเป็นบ่อดินนะครับ ก็จะขุด ตรงนั้นลงให้ลึกนิดนึงนะครับ บ่อตรงนี้แต่ก่อนเคยปูผ้าใบนะครับ ผม ปูผ้าใบแต่ว่าเป็ดเล่นนะครับ เป็ดเล่นห่านเล่นกะ ขาดเบิดนะครับ ก็เลยจะเฮ็ดเป็นบ่อดินเลยนะครับ พี่น้องเพราะว่าก็ได้ต่อปั๊มน้ำนะครับ มาจากทางคลองแล้วนะครับ ผม ก็จะใส่น้ำจากคลองนะครับ มาเปิดลงนี่ เพื่อที่จะให้ตรงนั้นลึกนะครับ แล้วก็จะมาถมฝั่งนี้ครับพี่น้องเพื่อวางท่อใหม่นะครับ ถมตรงนี้นะครับ มันดินสไลด์ลงนะครับ ผม ก็จะใส่เป็น หินตัวนี้แหละครับ ผมเอามาเฮ็ดให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ผมปานขั้นนะครับ ให้มันแข็งขึ้น เพื่อให้น้ำนะครับ ไหลลงคลองตรงนั้นแล้วก็ เฮ็ดตรงนี้นะครับ ผม เป็นทางยางครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ มีปลาดุกนะครับ ที่เคยเลี้ยงไว้นะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะรื้อบ่อเบิ่งนะครับ ว่าปลาขนาดใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับ มีปลาดุกนำนะครับ พี่น้องปลาดุกที่เลี้ยงไว้ ในส่วนที่มันลึกนะครับ ผมก็จะเอาเป็นกระชังตรงนั้นนะครับ ผม กระชัง กระชังน้ำนะครับ ผมเอามาเลี้ยงแหนแดงแล้วก็ จอกนะครับ ผักตบนะครับ ผม พวกจอกผักตบเอาไว้ให้เป็ดให้ไก่กินนะครับ พี่น้อง กะเดี๋ยวลงมือรื้อนะครับ ผมแล้วก็มาเบิ่งปลานำกันครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นแบบใดนะครับ กะ ใครเข้ามาเบิ่งนะครับกะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำด้วยครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องนะครับ รื้อบ่อนะครับ เพื่อจะเบิ่งปลาแล้วก็ มาเบิ่งกันครับว่า เสร็จแล้วจะออกมาเป็นจังใดครับผมเป็ดกำลังเล่นน้ำเลยไปกันครับ ครับผมพี่น้องน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ แต่ว่า ปลาเจอสมุนลุ่มแล้วครับผม ใส่ละตัวปลา ยุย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  ไอ้โอ้โอ้อยู่ในผานี่โอ้อยู่ในนี่ หนี หนีเป็ดอยู่พี่อยู่พี่ นี่นี่ครับพี่น้อง ไม่ทำไม่ทำไม่ทำลูก โอ้ยจะเป็นเก่งหุ่นเอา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  พอแล้ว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 หุ่นโอ้ย ครับเดี๋ยวเก็บปลากันครับเดี๋ยวจะอันนี้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งในกระมังครับ นะครับ เอาเอาสมุนไรตอดนะครับ ไซส์ ใหญ่กว่าเป็ดเลยครับผมเป็ดหน่อย มวนเลยสูบะ เหลืองครับ โอ้เหลืองงามครับ
ตัวหนึ่งอยู่หั่น น้ำใส่แล้วบ่
ครับผมพี่น้องกะ ตอนนี้รื้อ บ่อปลาเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะบ่อเก่านะครับ พี่น้อง ตอนนี้เอาน้ำออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมลึกประมาณห้าสิบเซนนะครับ แต่ว่า เป้าหมายคือจะเอาตรงนั้นลงนะครับ ผมให้มันลึกเพื่อจะเอากระชังมาใส่นะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้ในต้นคลิปครับผม โอ้สมุนเละตุ่มเปะเลยครับว่ามีน้ำล้างโตแล้ว นี่ครับ สำหรับปลานะครับที่เลี้ยงไว้ก็ ใส่กำลังพอดีเลยนะครับ ผมสามตัวโลนะครับผม สามตัวโล โอ้ตัวนี้ง่ายแห้งครับ ก็พอได้กินครับพี่น้องก็จับกินไปหลายตัวแล้วนะครับผมตัวหนึ่งกับปนกินในครัวเรือนนะครับ ตัวหนึ่งก็ แล้วไปคาบหนึ่งครับผม เลี้ยงไว้พอได้กินนะครับผม แล้วก็มีหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ตัวนี้ผมยังไม่ทันแยกนะครับ จะมีหอยเชอรี่สีทองปนมานำนะครับ ตรงนี้ก็คือเลี้ยงเป็นหอยเชอรี่ธรรมดานะครับ ไว้กินแล้วก็ไว้เป็นอาหารในเป็ดนะครับสำหรับไข่ของเขานะครับผม เพื่อเกื้อกูลกันนะครับผม นี่ครับ ก็จะขุดลงนะครับผมเดี๋ยวติดตามกัน ติดตามเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าออกมาจะเป็นยังไงครับผม
เฮ็ดมื้อนี้บ่ไปหาปลาบ่ ไปเอาไปเฮ็ดสิบบาท ได้หยังก็เฮ็ด
ครับผมตอนนี้บ่อกะเสร็จแล้วนะครับผมฝั่งทางนี้นะครับก็จะปูผ้าใบนะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับ ล้นออกด้านข้างนะครับผม ก็จะมาเปิดน้ำเบิ่งครับผมว่า จะเก็บน้ำอยู่บ่นะครับผม ถ้าเป็ดบ่ลงนะครับก็บ่น่ามีปัญหาหยังนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็ดลงนะครับ เขาจะมาขูดผ้าพวกนี้นะครับ ขาดนะครับผม เล็บของเป็ดนะครับผม ส่วนฝั่งทางนั้นนะครับก็ เอาไว้ให้เป็ดเล่นครับผม ครับ ฝั่งนี้นะครับกำลัง ปล่อย น้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเอาไว้ให้เป็ดเล่นนะครับผมเอาไว้ให้เป็ดน้อยเล่น ก็จะเอาตะข่ายนะครับ มาล้อมกัน ตรงคู่ขั้นอีกรอบหนึ่งครับผม เพื่อจะจัดเป็นหม่องเลี้ยงแหนแดงนะครับ เอาไว้ ให้อาหารเขานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะขุดเป็นท่อนะครับ ฝากท่อนะครับออกไปนะครับผม ครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นปลานะครับ ที่ได้ขึ้นมาจาก บ่อนะครับ ที่รื้อขึ้นมานะครับผม ก็ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยเท่าแขนเลยครับซ้ำแขนเลยครับพี่น้อง ทำข้อมือนี่ครับ อืม บ่กล้าจับครับมันสิปัก ใส่ใหญ่เลยนะครับผม ก็มีใส่พอดีปิ่งก็มีนะครับผม ส่วนหนึ่งผมแยกเลี้ยงในบ่อนะครับบ่อเลี้ยงกับหอยเชอรี่สีทองครับผม ตรงนี้ ที่เฮ็ดบ่อใหม่ก็เพื่อที่จะ เลี้ยงจอกนะครับเลี้ยงแหนนะครับ เพื่อไว้เป็นอาหารให้เขานะครับผม แยกเลี้ยงจอกเลี้ยงแหนต่างหากนะครับ เพราะว่าถ้าบ่แยกไว้จังซี่นะครับหอยเชอรี่นะครับก็กินเบิดนะครับพี่น้อง เอาไว้ให้เป็ดให้ไก่นำนะครับสำหรับจอกแหน ครับส่วนหนึ่งก็เอาไว้เฮ็ดกินนะครับนี่ครับมีตัวหนึ่ง ที่เคยรื้อแหละครับพี่น้องเคยรื้อไปมีคลิปที่เคยรื้อบอ มันยังเหลืออยู่ครับมันกินลูกปลาดุกนะครับ ปลาช่อนนะครับ ถ้าเอามาปล่อยก็ โดนกินนะครับปลาช่อนจะกินลูกปลาดุกนะครับตัวเล็ก พอดีเลยครับผมกะบอ กะ ได้ประมาณนี้ครับผมปลาที่เลี้ยงเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผมส่วนปลา สลิดนะครับปลากระเดิดบ้านเฮานะครับปลาสลิดหน่อย แล้วก็ปลาหมอก็จะปล่อยขึ้นนะครับผมมีบางตัวนะครับกำลังท้องกำลังไข่นะครับผมปลาหมอ บ่รู้ว่าเป็นปลาหมอนาหรือปลาหมอชุมพรนะครับมันมันปนกันนะครับเวลาน้ำมาฝนมานะครับมันก็ เบือนไปหากันเนาะครับ ปลาดุกก็เหลือประมาณสิบกว่าตัว เฮ็ดกินไปแน่แล้วนะครับผม เดี๋ยวกะจะพาไปเบิงบ่ออีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ล่อดินกามอยู่ครับผมเพราะว่ากะ จะขนหินขนหยังมานะครับมาใส่ ครับผมพี่น้องกะ เสร็จแล้วนะครับการรื้อบ่อปลาแล้วกะคันน้องนะครับหลังจากที่ขุดลงฝั่งนั้น ขุดลงไปนะครับผม ประมาณยี่สิบเซนนะครับลึกกว่าฝั่งนี้นะครับผม ตรงนี้กะ ยังเดินบ่ได้นะครับจะเฮ็ดเป็นทางทางยางนะครับฝั่งนี้ก็เฮ็ดให้ เป็ดเล่นนะครับพี่น้องแบ่งโซนนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาตะข่ายมาล้อม ครับ เบิ่งครับ กลางมุ้ง เรียบร้อยนะครับผม กระชังกระชังน้ำนะครับ ในนี้ก็จะเลี้ยงเป็น ผักตบและกะแหนแดงนะครับผม ครับปลากระปล่อยขึ้นครับปล่อยขึ้นฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับแหนแดง กะ จะลองเลี้ยงเบิ่งนะครับผมผักตบกับแหนแดงเพื่อไว้เป็นอาหารให้กับ สัตว์เลี้ยงนะครับในสวนนะครับเพราะว่าจะเป็นเป็ดไก่นะครับผมห่าน นี่ครับผม ส่วนปลานะครับก็จะปล่อยกลับนะครับพี่น้อง มาแบ่งไว้ให้กินแล้วนะครับประมาณสี่ห้าตัว ปล่อยลงครับผม ครับเมื่อได้อยากกินก็จังมา ใส่เบ็ดเอานะครับพี่น้อง ครับตื่นน้ำไหม
ผู้นี่ก็จะเฮ็ดยางได้อยู่ ปล่อยดอกยางบ่แม่นไก่ ต้องหาดิน
กำลังเติมน้ำให้กับบ่อนะครับผม ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของเป็ดนะครับให้เขาเล่นกันนะครับก็จะเอาตะไคร่มาล้อมอีกที่หนึ่ง ก็เป็นไอเดียนะครับเล็กๆน้อยๆเอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เออเป็นหยังเห็นที่มือ ลงแม่ลูกลงโลดแม่เฮ็ดโชว์อยู่ อย่าลูกแม่อยู่นี่โอ้ยนอนน้ำข่อยเด้อ
เร็ว